ค่ะกลางวันนี้นะคะเราจะทำน้ำจิ้ม กินกับ ปลาเผาปลาย่างฟอยล์นะคะ ทีแรกกะว่าจะนึ่งทีนี้ก็เลยเอ้ยเอาฟอยล์มาห่อแล้วก็ไปไปย่างนะคะลองดูว่ารสสัมผัส ของฟอยล์กับการนึ่งอันไหนมันจะมันจะมีความแบบ อืมหอมอะไรกันนะ นี่เรากำลังทำน้ำจิ้มนี่ใช้การปั่นเอาเนาะ เพราะว่าสูตรสูตรของเรานะคะสูตรใครสูตรมันเนาะแต่สูตรที่คุณตาชอบ ตาก็จะกิน ใส่ถั่วด้วยถั่วลิสงเยอะๆเลยนะ แล้วก็เอามาปั่น ปั่นใส่อะไร รากผักชี นะกระเทียมพริกสดนะคะ อันนี้ก็บีบมะนาวไปก่อนนะบีบมะนาวมะนาวก็หน้าบ้านเราเองนะคะ อู้ กระเด็น นะคะ สักลูก มะนาวสักลูกนะคะ มีคนอยากผ่านหน้ากล้องเหมือนอยากผ่านหน้ากล้องดารา อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปปลาให้ดู